สบายดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพงทางลาวทางไทยทางต่างประเทศกินข้าวนำแม่หมอนเด้อ แจ่วกบน้อยเมื่อวานนี่พี่น้องใส่แมงดานี่ <laughs> ป่นแห้ง ปิ้งป่นแห้งใส่แมงดา นี่กะไข่หนึ่งแล้วกะ หมูยอ แหนมปิ้งปลาทู นะ
สบายดีพี่น้องมากินข้าวเช้า มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ FC ที่รักทุกคนเนาะ จ้าเดี๋ยว
แดดแต่เช้าเลยพี่น้องปื้อแดดแดดพูดว่าแดด แดดจ๊ะเลยมื้อนี้ <laughs> มากินข้าวนำแม่หมอนเด้อมาทุกคนทุกคน ข้าวสวยแล้วบ่ไปข้าวเช้าดอกพี่น้องสวยแล้ว 10 โมงกว่าแล้ว ป่นกบน้อยใส่แมงดาเด้อพี่น้องเด้อตำหัวหอมใส่ แซ่บ มาเด้อเพื่อนๆทางเมืองนอกเฮ้ย เขาเก่งเด้อทางเมืองนอกทางเมืองไทย ลูกหลานทางเมืองนอกทางเมืองไทยมาเด้อเขาในแม่เด้อ น้องๆทางเมืองนอกแล้วก็ทางเมืองไทย มาเด้อ เขาน้ำเอ่ยแล้วล่ะเด้อ ดากับแมงดาตัวแม่บ่เป็นตัวผู้บ่หอมปานใด แดดจ้าจ้า เมื่อเช้าคือฝนสิตกครึมๆ มันนี่เพิ่นแดดอะไร
ลม ลมแล้วก็แดด
ถ้าอยู่มีลม บ่ฮ้อน แดดลม แซ่บกว่าหมูยอ อัน5,000 กีบ แหนมก็5,000 กีบ ไข่ก็3 ลูก5,000 กีบ อย่างละ20 บาทพี่น้อง อาบน้ำซาวหัว ไม่แห้ง ตลาดก็บ่เห็นแมงดา เห็นซื้อป่นใส่กับเห็ด เห็ดก็บ่มี ตลาดเซโน มีแต่เห็ดเฟืองปลูกเอาค่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดธรรมชาติคือบ่เห็นเขาเจ้าเอามาขาย คือบ่แกะกินข้าวไข่หนึ่ง
หือ
ไข่หนึ่งคือบ่แกะกินมึงด้วย
อันนี้มันแซ่บ
แต่ก็เป็นมึงด้วย
อืม
อาหารนางติม ซื้ออาหารนางติม แกะโลดแล้วไข่มันแตกพอแห้งยังจะทับอยู่
เป็นอันนี้พี่น้อง <laughs> ทางหลุมมัน
มันบ่เต็ม ไปจักแนวลมนะพี่น้อง สิลมลมพี่ลมน้องแม่หมอนบ่มีแนวลม อย่าพาเปิดเผาเบื่อเด้อเบิ่งไปเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคนแก่กินข้าว ไปใส่ก็บ่ได้แล้ว สมเสียเพิ่นมีรถยานพาหนะรถใหญ่รถ เก๋งรถเบนซ์ไปเที่ยวหันเที่ยวนี้ แม่มอนไปใส่บ่ได้แม่มอนบ่มีหยัง จำเจเลยนี่นะพี่น้องมันหันก็ออกไปห้านอยู่นอกแคมทาง บ้านแม่มอนน่ะมีแต่เท่านั้น สวนสุรินทร์สุข มันหันก็ออกไปทางแบงปิ้งไก่หันไปกันเลย
นั่งใกล้ๆอันนี้
บอลลิน
เดินไป
หันทิมทางอย่างนี้มันไปเสือทางทางนี่ใกล้ๆ แล้วเพิ่นมีขายยังไง กับทางลุมเจ้าเพิ่นยังเห็ดบ่หรือบ่ ลุมบนน้องสา น้องสาทางลุมนั่น
ตรงนั้นฮะ
ทางใน
บ่ได้ไปกับเทื่อ
เจ้าเพิ่นยังเปิดอยู่บ่ไปปิดหรือบ่หรือได้ ธุรกิจบ่เดินเพิ่นก็สิปิดนั่นแหละ บ่อนเพิ่นปลุกเป็นกระตอบกระตอบน้องสาอยู่ทางในเพิ่นบ่อนแม่มอนไปกินกับนางหลานางจ้อยพวก ไปแต่หึงเลย บ้านแม่หมอนน่ะเปิดแต่เมืองบ่ได้เปิดแข้งนั่งปิดแข้งอยู่เด้อพี่น้อง ไปท่าแขกก็บ่ได้ท่าแขกก็แข้งขมวน ไปปากเซ่ก็บ่ได้ ไปได้แต่ภายในแข้งสะหวันนะเขต เซปูนเมืองพีนขึ้นกับแข้งสะหวันนะเขต นี่ละบ่อทองขึ้นสะหวันนะเขตหมด ไปได้แต่ตัวเมือง เปิดเมืองแต่บ่เปิดแข้ง ยังไปไสบ่ได้ ปากเซอัตตปือ แห้งโลกดาวแล้ว อยู่เฮือนไผเฮือนมันแล้ว ปากเซอัตตปือน่ะ ใครแต่บ้านแม่หมอนยังไปไสได้ เข้าเมืองสวรรค์ได้ ไปหันไปนี่ไปได้อยู่ อาบน้ำมาก็เหือย่อยพี่น้องเอ้ย ฮ้อน คลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องน้องน้ำพิงยายหมอนเด้อ บาย
บาย